สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้น้ำจะมาเล่าเรื่องของ อ่าการนวดนะคะ การนวดในเยอรมันเนี่ย คือไม่ได้อนุญาตให้ทำวีซ่านวดนะคะ แต่ว่าอนุญาตให้คนไทยที่แต่งงานหรือเอ่อคนที่มีวีซ่าระยะยาวอะค่ะทำงานได้นะคะ แล้วทีนี้น้ำจะมาเล่าให้ฟังว่าการนวดอะมันดีหรือว่ามันไม่ดีแค่ไหนนะคะสำหรับคนที่แต่งงาน หรือคนที่กำลังจะแต่งงานแล้วมาหางานนวดทำนะคะ อย่างของน้ำเองอะ น้ำไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่ได้นวดอะไรเลยนะคะ ก็คือทำงานแค่ในบ้านทำความสะอาด แล้วก็ทำสวนของตัวเองเลี้ยงลูกก็คือเวลาไม่มีแล้วแค่นี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอถ้าเกิดน้ำไปทำงานอะแฟนน้ำอะเขามีรายได้พอประมาณนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดน้ำไปทำงาน ก็ มันจะต้องทำให้น้ำเสียภาษีมากขึ้น ได้มากเสียมากกว่าได้อะค่ะ <laughs> แล้วทีนี้เขาบอกว่าเกือบจะครึ่งอะไรประมาณเนี้ยต้องต้องถ้าเกิดทำเป็นมินิจ็อบอะจะโอเคอะไรประมาณนี้นะคะ แฟนน้ำก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปทำหรอกแค่ฉันแค่ฉันมีโทรศัพท์อะคือตัวเขาเองอะเขาทำงานใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เขาจะมีโทรศัพท์ที่เขาสามารถที่บริษัทอะสามารถติดต่อได้ตลอดเวลา worker อะค่ะ สามารถติดต่อเขาได้ตลอดเวลาเขาจะมีส่วนนี้นะคะ แล้วทีนี้ น้ำก็เลยเอ่อไม่ไม่ไปทำงานแล้วนะคะ แต่ก่อนอะเคยไปหางานนวดแล้ว แล้วก็ มาพิจารณาแล้วว่ามันไม่โอเคนะคะ เอ่อที่เยอรมันนะคะ น้ำจะเล่าให้ฟังว่า รายได้จากการนวดคนที่ ไปทำงานนวดนะคะ รับจ้างนวดไม่เปิดร้านเองนะ ก็คือมีรายได้ถึง ยี่สิบถึงสิบสอง ยูโรนะคะ บางที่ก็ ยี่สิบ ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆ น้ำน้ำดูนะ ประมาณดุสเซลดอร์ฟอะไรประมาณนี้นะคะ ได้ ยี่สิบ น้ำก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แต่ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะใครจะทำงานนวดก็ลอง search หาดู ดูเข้าไปที่ร้านดูนะคะ ว่าเขาให้เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าให้ ยี่สิบ เนี่ย คือร้านน่ะ เจ้าของร้านน่ะได้น้อยมากเลย <laughs> แล้วก็แข่งขันกันนะคะ ถ้าเกิดใครจะเปิดร้านนวดก็ ต้องแข่งขันกันมาก เพื่อที่จะแบบ หาหมอ แล้วหมอหายากมาก น้ำจะบอกให้นะคะ คือร้านไหนที่เราไปแล้วอ่ะ เราบอกว่าเนี่ยมีคนจะมาต่อคิว มีหา มี หมอเยอะแยะที่เขาอยากจะมานวด จะให้ลองเทสมือดูอะไรเงี้ยนะคะ ก็อืมคิดอยู่ในใจเลยนะ <laughs> ว่าหมอนวดหาหาง่ายเหรอ ก็ลองดูแล้วกัน ขนาดพี่สาวน้ำนะคะ เขาจึงต้องหาหมอนวดใครที่ไม่เป็น เขายังต้องจับหาคนที่ไม่เป็นนะคะ มาต้องฝึกสอนให้ได้ให้ได้ก่อนนะ ให้ให้ให้มีมีมือให้ให้สามารถทำได้ก่อน คนที่ไม่เป็นเลยอะค่ะ เขาเอามาฝึก ทำนวดนะคะ นวดในเยอรมันเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานวดน้ำจะยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าเราได้ชั่วโมงละ ยี่สิบ ยูโร แต่ว่ามันมีน้อยนะที่เขาให้ ยี่สิบ ยูโรนะคะ เราก็ดูกัน น้ำจะยกตัวอย่างเพราะมันคำนวณง่าย แล้วเราก็เอาไปคิดของเราเองว่าเราได้กี่ยูโรนะคะ แล้วก็ ยี่สิบ ยูโรเนี่ย ถ้าอัตราตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ แต่น้ำคิดไปง่ายๆเลยนะคะ ยี่สิบ ยูโรประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้า เจ็ดร้อยห้าสิบ เราอยากได้ อ่า เท่าไหร่อ่ะ วันหนึ่งถ้าเราอยากได้ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม เราต้องทำงาน สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงนี่ใครนวดได้ สิบ ชั่วโมงนี่ขี้แตกเลยนะคะ โอ้ เดี้ยงกระปุด อิชบินกระปุดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำได้ สิบ ชั่วโมงต่อวันนะคะ ไม่ต้องขี้ต้องเยี่ยวกันเลยนะคะ แล้วก็การนวดอะ ถามว่ามัน มันทรมานร่างกายไหม เมื่อเราแก่ตัวไปอะค่ะ เรายกหนัก แล้วเรา เรายกหนัก เราต้องพุช เราต้องนวดเขาอะค่ะ ในต่อไปอนาคตอะมันมีผลแน่นอนถึงละว่าเราจะมีเทคนิคก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดเทคนิคนั้นแบบ อืม น้ำก็มีเทคนิคนะ <laughs> ก็คือนวดช้า เนิบนะคะ หน่วงเน้นนิ่งนะคะ แต่ว่าในความจริงแล้วอะ ในอนาคตอะ ถ้าเกิดเรานวดตรงเนี้ย กระดูกเราอะไม่ไหวแน่ น้ำเห็นอาจารย์น้ำหลายคนนะคะ ไม่ได้นวด เอ่อ นวดนะคะ นวดตอนเด็กๆอยู่ นวดตอนที่เขาอายุน้อยๆอะ แต่พอเขาอายุเยอะเยอะมากขึ้นอะ เขาจะเลิกนวดแล้ว เพราะว่าไม่ไหวนะคะ ร่างกายก็ไม่ไหว อาจจะแบบเป็นตามข้อเป็นอะไรของน้ำเองนะคะ ตรงกระดูกตรงเนี้ย อุ้ยกว่ามันจะหายนะคะ เพราะว่าตอนที่เรานวดนะ เราใช้ตรงเนี้ย เคยไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเคยฝึกหนักอย่างน้ำนะ น้ำฝึกหนักแบบนวด นวด นวดใช้มือใช้นิ้วอะค่ะ แล้วก็ยืน ยืนด้วยมืออะ เออ นะคะ ตรงนั้นนะ ถ้าสมมุติว่า ใครเคยเป็นนะ น้ำอะเป็นจนกระทั่งนิ้วมืออะ ตอนเช้าอะ ชาหมดเลย ไม่มีความรู้สึกเลย สองมือนะคะ ต้องเอาแบบยาหม่องอะลูบไว้ทั้งมือเลยนะ เป็นนานมากแล้วปวดมือค่ะ ปวดมือปวดนิ้วไปหมดนะคะ ไม่มีความรู้สึกนะ แล้วน้ำจะมาพูดถึงเรื่องรายได้ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ เจ็ดพันห้าร้อย ต่อวัน เราก็ต้องทำ สิบ ชั่วโมง แล้วถ้าเกิดว่าเรา เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ต้องทำ ร้อย ชั่วโมง ต่อเดือน ต่อ ร้อย ชั่วโมงอะค่ะ เดือนหนึ่งอะ ถ้าเราต้องทำ ร้อย ชั่วโมง โอ้ มันมากนะคะ น้ำจะบอกให้ แล้วที่เนี้ย อย่างแฟนน้ำนะคะ ทำงานในโรงงานเนี่ย ในโรงงาน โรงงานทำรถเนี่ยนะคะ เขาอนุญาตแค่ สี่สิบ ชั่วโมง ถ้าเกิดใครทำเกินอ่ะไม่ได้ นะคะ เอ่อ มีความผิดตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ร้อยชั่วโมงอ่ะ เราจะทำได้หรอ แล้วใครจะได้เงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพัน มันเป็นไม่ได้นะคะ เงินเดือนถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เรามาทำงานนวดเนี่ยนะคะ เราได้ประมาณ พัน ยูโรอ่ะ โอ้ย โคตรหรูแล้วนะคะ ทำนวดอ่ะ แบบอันนั้นก็เยอะแล้วอะ อย่าง ญาติน้ำนะคะที่ทำอะเขาก็ได้ประมาณพันต้นๆนะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าทีเนี้ย มันจะต้องทำยังไงถึงจะได้พันโดยที่ไม่ต้องหักภาษี เพราะว่ามันเกินอัตรา รายได้ขั้นต่ำแล้ว รายได้ขั้นต่ำประมาณสี่ร้อยยูโรนะ ถ้าน้ำจำไม่ผิดนะคะ ถ้าเกิดเกินนั้นน่ะต้องเสียภาษีนะคะ ถ้า ต่ำกว่าสี่ร้อยอ่ะก็คือไม่ต้องเสียภาษี แต่ถ้าเกิดเกินตรงนั้นน่ะน้ำคิดว่าเขาน่าจะอันให้ เขาน่าจะแบบทำ ทำแยกต่างหากให้อะค่ะ แล้วเราก็จะได้เงินตรงนั้น ต้องถามที่ร้านดูนะคะ แต่ว่า น้ำเชื่อได้เลยเราก็จะได้ประมาณเนี้ย เชื่อไหมที่ ที่น้ำเคยทำนวดนะที่เกาหลีอะ ได้เยอะนะ เออ ได้เยอะ แต่ว่ามันต้องดูด้วยนะว่าเราอะไปร้านไหน <laughs> บางคนบอกว่า เฮ้ย ที่เกาหลีก็พอกันแหละ ได้ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น อะไรประมาณเนี้ย แต่ที่เยอรมันเราก็ได้ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น อืม ถ้าเกิดใครคิดว่าเงินตรงเนี้ยมันโอเคก็โอเคนะคะ แต่ว่า อุ้ย น้ำจะบอกว่านวดอะมันหนักจริงๆนะ อืม แล้วก็ถามว่าได้เงิน สองสามหมื่น เออ มันก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำงานนะคะ น้ำก็ลอง ลองเล่าให้ทุกคน แล้วก็ฝากให้ทุกคนเอาไปคิดดูว่าการทำนวดในเยอรมันน่ะ ไม่ใช่ว่ามันจะได้เงินดีไปโกยทองอะไรมากมายนะคะ มันต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกัน อืม ใช้เวลาเยอะในการที่เราจะได้เงินมา สามสี่ห้าหมื่น อะไรประมาณนี้นะคะ ต้องใช้เวลาหลายวัน แต่ถ้าเกิดเราทำ ทำแบบแค่มินิจ็อบเฉยๆอะ มันก็โอเคนะคะ แล้วก็ไปหารายได้ทางอื่น อย่างของน้ำอะ น้ำคิดว่า เฮ้ย นะ ไม่ ไม่ไปทำดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่า เราอยู่บ้านนะ เราได้เลี้ยงลูก แล้วก็ดูแลลูก ทำอาหารให้แฟน อย่างเงี้ย แล้วก็ทำสวนนะคะ น้ำทำ ทำสวนกุหลาบนะคะ ก็คิดว่าในอนาคตอะ ถ้าทำได้น้ำจะทำตรงนี้ให้มันเสร็จ ให้มันดูสวย แล้วก็มีอาชีพในอนาคตนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่จะทำงานนวดในเยอรมันนะคะ คำนวณให้ดีว่าเราต้องทำกี่ชั่วโมง รายได้ของเราชั่วโมงละเท่าไหร่ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ